สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย วันนี้อากาศดีนะคะ พี่น้องอยู่ที่ 22 องศาเนาะ เนื่องจากเมื่อวานนี้ฝนตกนิดหน่อยนะคะ มีพายุเข้านะคะ วันนี้ยายก็จะพาพี่น้องมาดูสวนยายไทยๆนะคะ สวนพอเพียง นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในมุมแบบนี้นะคะ กำลังปลูกผักจ้ะพี่น้องจ๋า มะเขือเทศนะคะ ส่วนนี้ก็หอม ปลูกกินเองเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แล้วก็เริ่มปลูกผักคะน้านะคะ นี่คือผักคะน้านะคะ พี่น้องกำลังจะแบ่งเนาะ อันนี้ก็ติดแล้วนะคะ ส่วนแปลงนี้สะระแหน่ สะระแหน่ผักบุ้งจีนนี่นะคะ ผักบุ้งจีนก็จะได้กินแล้ว ส่วนนี้ก็คือใบโหระพา ใบแมงลักนะคะ พี่น้อง โหระพาใบแมงลัก ใบกะเพรานะคะ ที่ซื้อมาจากประเทศไทยเนาะ อันนี้กำลังรอแบ่งนะคะ สวนพอเพียงคุณยายไทยๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ขวด สะระแหน่คอนโดนะคะ เพิ่งปลูกเมื่อวานเนาะ เนื่องจากเมื่อวานร้อนนะคะ แล้วก็ตอนดึกก็มีพายุ มีอะไรก็จิ้มค่ะ เราจะปลูกแบบคอนโดนะคะ นี่นะคะ ใบกะเพรา อันนี้ต้นมะระนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกใบแมงลัก ใบโหระพาผสมรวมกันนะคะ พี่น้อง อันไหนโตเราค่อยแยกนะคะ หลังจากที่เราปลูกหมด เราจะเอาไปแบ่งแยกนะคะ แล้วก็จะปลูกทุกที่เนาะ เพราะว่ามันเป็นสวนพอเพียงนะคะ นี่คือความภูมิใจของยายไทยๆเลยพี่น้องจ๋า ดอกไม้ก็งามขนาดในสีม่วงนะคะ เดี๋ยวก็จะปลูกเต็มเนี่ยค่ะ พี่น้อง เราจะปลูกเป็นคอนโดนะคะ นี่คือความพอภาคภูมิใจนะคะ ในมุมรวม นี่คือ สวนพอเพียง มะเขือเทศก็ใหญ่แล้วเด้นะคะ พี่น้อง ทุกอย่างนะคะ อยู่บ้านยายก็พลิกเวลานะคะ มาปลูกผัก ต้นหอมนี่ก็ได้กินแล้วนะคะ ต้นหอมออร์แกนิกเนาะ ปลูกมีอะไรแล้วก็ปลูกไปนะคะกำลังขึ้นพี่น้อง คนเดียวก็จะพอกินนะคะ หลังจากนั้นเราก็รอให้เขาติด ก็คิดว่าอาทิตย์นี้ผักบุ้งก็ได้กินแล้วนะคะ นี่คือวิถีชีวิตของคุณยายไทยๆกับสวนพอเพียงในมุมนี้นะพี่น้องนะ วันนี้อากาศดีเนาะ เมื่อวานฝนตกนะ วันนี้ยายก็เลยปลูกเต็มที่ไปเลยนะคะ เพื่อให้เขาติดเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาดูกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันในบ้าน ไปค่ะ ไหว ยายอยู่นี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกัน หลังจากนั้นค่อยอัปเดตว่าจะคุยอะไรกันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่นครแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ หรือช่องคุณยายไทยๆนะคะ พี่น้องขณะนี้ก็ วันพฤหัสเนาะวันนี้คุณยายก็อยู่บ้านนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้ไปทำงานเนาะป่วยนะคะ ป่วยเพราะว่ามันร้อนนะคะ เมื่อวานนี้38องศานะพี่น้อง 38 องศาแล้วร้อนเนาะเนื่องจากว่าคุณยายป่วยนะคะคือป่วยเวลาเป็นเบาหวานเนี่ยมันจะสโตรกนะคะ ก็คือสามารถ พูดง่ายๆก็คือ อาจจะไม่มีลมหายใจนะคะ เนื่องจากว่าร้อน ร้อนมากเนาะแล้วก็ต้องพยายามดูแลรักษาตัวเองเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คงจะยาวก็อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านเราก็หากินแบบพอเพียง อันไหนที่ยายปลูกได้ยายก็ปลูกอย่างที่พี่น้องเห็นเนาะเสร็จแล้วก็ ฝนตกบ้างแดดออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะคุณตาเขาก็ไปซื้อแอร์มาให้นะคะ พี่น้อง คนละตัวนะคะซื้อนี่คือแอร์นะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ นี่คือแอร์ที่ว่า จะต้องใช้นะคะ ว่าคุณตาเขา ห่วงเนาะ มันร้อนมากแล้วก็เลือดก็เวลาร้อนมากนะคะ พี่น้องเลือดก็ลงนะคะ ตัวนี้ตัวหนึ่งอยู่นี่ห้องคุณตานะคะ พี่น้อง กำลังดูอุ๋งอิง <laughs> เสร็จแล้วก็ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องคุณยายนะคะ เราจะมีแอร์คนละตัว เพราะว่า คุณตาแกก็ร้อนเนาะเพราะจะนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องคุณยายไทยๆนะคะ เราจะมีคนละตัวแล้วก็ปิดเนาะนี่คือแอร์ของประเทศเยอรมันนะคะ พี่น้อง ยายก็จะเปิด นอนคนเดียวนะคะ ถ้าช่วงไหนไม่ร้อนก็จะมีพัดลมสำรองนะคะ นี่คือห้องคุณยายไทยๆเนาะ เพราะฉะนั้นแอร์เพื่อแบ่งกัน ส่วนคุณตาแกก็ ร้อนเหมือนกันเนาะยายก็บอกให้ซื้อ2ตัวเลย เพราะว่าเมื่อคืนก็ลองเปิดดูแล้วเนาะก็โอเคนะคะ ส่วนเครื่องนี้ของคุณตา ห้องนี้เป็นห้องคุณตานะคะ คุณตานอนอยู่ห้องนี้ ยังไม่ร้อนนะคะยายก็เปิดพัดลมนะคะ ส่วนเครื่องนี้ของคุณตาเราก็จะยิงท่อไปข้างนอกเนาะเห็นไหมคะ เราก็จะยิงออกไปที่ระเบียงนะคะ โหพี่น้องยอดของความร้อนแล้วเมื่อวาน38พี่น้อง ยายไปไหนไม่ได้เลยพี่น้อง มีอยู่วันหนึ่งนะคะ พี่น้องยายเดินออกไปข้างนอกเนาะ ก็คิดว่า ออกไปเดินเล่นอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าก็อยากรู้ ว่าเราจะผ่านการทดสอบว่าเปล่าเนาะ พอทีนี้พอไปเดินเล่นนะพี่น้อง น้ำตาลมันตก แดงเตือนยายก็กินน้ำหวาน พี่น้องขึ้นมาแป๊บนึงอีกสักพักก็ลุต่ำอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เราก็มานั่งจับแต่อ๋อนี่ก็คือเวลาเราร้อนที่มันเป็นสโตรกก็คือ เดินไปด้วยแล้วมันร้อนพี่น้องร้อนมากเนาะยายก็ได้ไปซื้อน้ำหวานอีก2ขวดนะคะ พี่น้องเพราะเอาไปขวดเดียวมันไม่พอเนาะ ก็มานั่งจับคุยกับคุณตาว่าฉันไม่ไหว ฉันซื้อน้ำหวานทั้ง3ขวดน้ำตาลก็หมดนะคะ น้ำตาลที่เราพกไปสำหรับโรคเบาหวานเนาะมันก็ ไม่พอนะคะคุณตาก็เลยตัดสินใจซื้อแอร์ให้ก็เรื่องนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าซื้อแอร์เนาะ ผ่อนเขาค่ะพี่น้อง ผ่อนเป็นเดือน <laughs> เพราะว่าคุณตาเขาสงสารนะคะเขาก็เลยซื้อให้ พอเสร็จแล้วก็ยายก็อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านแล้วก็ปลูกผัก ปลูกผักสวนครัวนะคะ มีอะไรแล้วก็ปลูกใส่ใส่ใส่ไปพี่น้องอันไหนตายแล้วก็ปลูกเพิ่มนะคะ เพราะว่าช่วงที่อยู่บ้านมันก็ไม่ได้มีอะไรส่วนใหญ่ก็กินแต่ผักเนาะกินแต่ผักกับไข่เนื้อหมูบ้างนะคะ ก็ตามวิถีของคนเป็นโรคเบาหวานเนาะ อะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ แล้วก็ได้อยู่บ้านจริงๆจังๆพอน้ำตาลตกก็นั่งอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นยายก็ได้ทำงานบ้านค่อยๆนะคะ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะเรามีเวลาแล้วก็ค่อยๆทำพอได้พักผ่อนเต็มที่ไงพี่น้อง นะคะ ก็ไม่ได้ไปคิดอะไรมาก เย็นมาก็นอน ฉีดอินซูลินเรียบร้อยแล้วก็นอน กินยาแล้วก็นอน ตื่นมาก็ทำสวนนะคะยายจะทำช่วงเช้านะคะ มันไม่ร้อน เมื่อเช้านี่ก็ลุย ตื่นมา7 โมงมากินข้าวเรียบร้อยแล้ว กินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลย จัดการลงคะน้านะคะ แล้วเดี๋ยว ถ้าฝนตกวันนี้ พรุ่งนี้เช้าก็จะตื่นมาแต่เช้าแล้วก็จะปลูกแซมตัวไหนที่มันตายแล้วก็ปลูกใหม่เนาะเพราะตอนนี้ก้ามันกำลังขึ้นนะคะ แยกได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นวิถีชีวิตของคุณยายไทยๆพี่น้องมันก็โอเคนะคะสำหรับยายไทยๆเนาะเพราะเราไม่เครียดนะคะ ก็พอได้พยุงให้ชีวิตมีความสุข เพราะฉะนั้นคอยติดตามนะคะ แต่ตอนนี้น่าดีใจที่สุดเลยก็คือผักบุ้งเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มยาวแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนี้ยาย ก็จะปลูกถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกยายก็จะทำกินเอง นะคะ เดี๋ยววันต่อไปก็จะทำไข่เค็มเอาไว้กินเอง นะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้คุณตาไปซื้อกับข้าว เสร็จแล้วก็จะดองไข่เค็มไว้เพราะเรามีโหลแล้วก็ทำก็คือแทบจะครบวงจรอ่ะพี่น้องยายก็จะ ประคองชีวิตนะคะ คุณตาก็ไปทำงานยายก็อยู่บ้านใช่ไหมทำงานบ้านทำงานนี่แล้วก็ปลูกผักปลูกไข่แล้วเตรียมกระทะเตรียมหม้อนึ่งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกำหนึ่งนะคะ ตอนนี้แช่ไว้แล้ว แล้วพรุ่งนี้เช้ายายก็จะปลูกถั่วงอกนะคะ ปลูกแล้วเราก็จะไว้ในที่มืด ก็คนเดียวก็พอกินเนาะ เสร็จแล้วก็รอใบแมงลักรอผักอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องก็ตามภาษานะคะ บ้านปลายชีวิตเนาะ ทำไงได้นะคะ ป่วย แต่พอมีแรงเราก็เชิบเชิบหน่อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คอยติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณยายเหมือนเดิมนะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. Bye bye. แล้วก็เหมือนเดิมนะคะฮักกะกดบ่ฮักกะกดคือเก่านะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะยายก็ทำตามที่มีแรง ถ้าไม่มีแรงก็คงไม่ได้เห็นนะคะ เพราะว่ามันก็นอนนะคะ เพราะโรคเบาหวานมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้คุณยายไทยๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูสวนกันอีกรอบนึงวันนี้ แดดออกนะคะพี่น้องแต่ตอนนี้อยู่กี่องศาไม่แน่ใจนะคะ แป๊บหนึ่งตอนนี้23แดดมั่งแล้วมันก็ มืดมั่งนะคะ ยายภูมิใจมากเลยพี่น้อง นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว เข้าบ้านแต่ก็แดดออกมาเราก็หลบนะคะ เสร็จแล้วเราเข้าบ้านกันเดี๋ยวเราก็จะปิดบ้านนะคะเนื่องจากว่าไม่ให้แดดเข้ามาเนาะเพราะเดี๋ยวคุณตามาท่านก็คงจะเปิดแอร์นะคะ เปิดแอร์นิดนึงเพื่อให้ ร้อนข้างนอกใช่ไหมก็จะเปิดแอร์ให้คุณตานิดนึงหลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันใหม่โอเคนะคะมีความสุขอายุวัณโณสุขังพลังเนอะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะพลังบวก สู้กำลังปลูกผักสวนพอเพียงเนอะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเนอะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ หลังจากที่ปิดนะคะปิดหลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะพอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคุณตามาเราก็จะเอาท่อนี้ออกไปข้างหลังนะคะเพื่อรอการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะฉะนั้นยายให้ดูว่าเราก็จะต้องปิดบ้านเพื่อเปิดแอร์ข้างในนะคะเพราะมันร้อน ส่วนคุณยายไม่มีปัญหาพอคุณตามายายก็ไปอยู่ห้องโน้นต่างคนต่างอยู่นะคะเพื่อ <laughs> บางทีก็เข้ามาเล่นกับคุณตาเหมือนกันนะคะเพราะว่า แก จะได้นอนพักผ่อนเนาะเพราะแกเข้ากะเช้านะคะเพราะฉะนั้นยายก็ ทำให้ดูนะคะว่าอยู่ในบ้านนะคะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันก็จะร้อนเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งเวลาให้คุณตาได้นอนเพราะฉะนั้นก็ นี่คือวิถีชีวิตนะคะในบ้านในยามที่ร้อน นะคะของคุณยายไทยๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ